ในวิดีโอนี้เราจะพูดถึงวิธีการจัดการแผนที่ที่โหลดไว้ล่วงหน้า บนนาฬิกา Garmin fenix E Multisport ของคุณ ในขณะที่คุณสามารถจัดการแผนที่ fenix E ของคุณ โดยใช้แอปพลิเคชัน Garmin Express บนคอมพิวเตอร์ของเรา ฟีเจอร์ Map Manager บน Smartwatch ยังช่วยให้คุณสามารถอัปเดตติดตั้ง และลบแผนที่ได้โดยตรงจากนาฬิกา ก่อนที่เราจะเริ่มต้นมีข้อกำหนดบางประการสำหรับการใช้ Map Manager อย่างแรกเราจำเป็นต้องตั้งค่าการเชื่อมต่อ Wi-Fi บน Smartwatch fenix E ของคุณ ดูวิดีโอการตั้งค่า Wi-Fi ของเราสำหรับคำแนะนำหรือดูที่ลิงก์ในคำอธิบาย คุณยังต้องอยู่ใกล้กับเราเตอร์ Wi-Fi ของคุณ และมีแบตเตอรี่อย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์บน Smartwatch สายชาร์จ ยู เอส บี และอะแดปเตอร์ เอ ซี สำหรับคอมพิวเตอร์หรือแบตเตอรี่สำรอง ตอนนี้เราจะพูดถึงการติดตั้งแผนที่ TopoActive ในรุ่น fenix E ทุกรุ่นจะสามารถเข้าถึงแผนที่ TopoActive ของเราได้ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม บนนาฬิกาให้กดปุ่ม Up Menu ค้างไว้ เลื่อนลงแล้วเลือก Watch Settings จากนั้นเลื่อนลงแล้วเลือก Map Navigation จากนั้นเลือก Map Manager เลื่อนลงแล้วเลือก TopoActive Map แผนที่ที่ติดตั้งไว้จะแสดงอยู่ที่นี่ จากนั้นเลือก Add Map เลื่อนดูแผนที่ที่มีให้เลือกสำหรับนาฬิกาของคุณ เมื่อคุณพบแผนที่ที่ต้องการติดตั้งให้เลือกแผนที่นั้น จากนั้นคุณสามารถตรวจสอบแผนที่และรายละเอียดสำหรับไฟล์แผนที่ได้ กดปุ่ม Start Stop เพื่อเปิดเมนู จากนั้นเลือก Download เพื่อเริ่มการดาวน์โหลดให้เสียบนาฬิกาเข้ากับแหล่งจ่ายไฟ โปรดทราบว่ากระบวนการนี้อาจใช้เวลาสักครู่และขึ้นอยู่กับขนาดไฟล์ ตอนนี้คุณจะได้รับแจ้งให้เริ่มดาวน์โหลดแผนที่ เลือกเครื่องหมายถูกเพื่อเริ่มต้น หากคุณไม่เห็นตัวเลือกนี้คุณอาจต้องอัปเดตซอฟต์แวร์ของนาฬิกา ดูที่ลิงก์ในคำอธิบายสำหรับความช่วยเหลือ หน้าจอจะแสดงผลเสร็จสิ้นเมื่อการติดตั้งแผนที่เสร็จสิ้น ตอนนี้เราจะพูดถึงการอัปเดตแผนที่ TopoActive โดยใช้ Map Manager จากหน้าจอนาฬิกากดปุ่ม Up Menu ค้างไว้ เลื่อนลงแล้วเลือก Watch Settings จากนั้นเลื่อนลงแล้วเลือก Map Navigation จากนั้นเลือก Map Manager เลื่อนลงแล้วเลือก TopoActive Map จะมีการแจ้งเตือนใต้ชื่อแผนที่หากมีการอัปเดตสำหรับแผนที่ TopoActive ของคุณ เพื่ออัปเดตแผนที่ของคุณให้เลือกแผนที่นั้น จากนั้นคุณจะเห็นหน้าจอข้อมูลเกี่ยวกับแผนที่ที่ได้โหลดเอาไว้ กดปุ่ม Start Stop เพื่อเปิดเมนูสำหรับแผนที่นี้ เลือก Update เพื่อเริ่มการดาวน์โหลด เสียบนาฬิกาเข้ากับแหล่งจ่ายไฟ โปรดทราบว่ากระบวนการนี้อาจใช้เวลาสักครู่และขึ้นอยู่กับขนาดไฟล์ ตอนนี้คุณจะได้รับแจ้งให้เริ่มดาวน์โหลดแผนที่ เลือกเครื่องหมายถูกเพื่อเริ่มต้น หน้าจอจะแสดงผลเสร็จสิ้นเมื่อการติดตั้งแผนที่เสร็จสิ้น สุดท้ายนี้เราจะพูดถึงวิธีการลบแผนที่ออกจากนาฬิกา หมายเหตุจะไม่สามารถลบไฟล์ทั้งหมดได้ จากหน้าจอนาฬิกากดปุ่ม Up Menu ค้างไว้ เลื่อนลงแล้วเลือก Watch Settings จากนั้นเลื่อนลงแล้วเลือก Map Navigation จากนั้นเลือก Map Manager เลื่อนลงแล้วเลือก TopoActive Map เลือกแผนที่ที่คุณต้องการลบออกจากนาฬิกา คุณจะเห็นหน้าจอข้อมูลเกี่ยวกับแผนที่ที่ได้โหลดไว้ กดปุ่ม Start Stop เพื่อเปิดเมนูสำหรับแผนที่นี้ เลือก Remove ตามด้วยการเลือกเครื่องหมายถูก และเพียงเท่านี้ หากต้องการเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ Smart Watch fēnix E ของคุณ ดูวิดีโออื่น ๆ ของเราหรือเยี่ยมชม support dot garmin dot com ขอบคุณที่รับชม